สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้วันที่ 11 ธันวาคม 2564 นะครับก็เกือบจะกลางเดือนแล้วเนาะเดือนสุดท้ายของปีละ ก็เดือนนี้ยังไงเทรดก็ขอให้ ระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษนะครับเพราะมันอยู่ในช่วงปลายปีแล้วก็ ใกล้จะถึง long weekend ก็เรียกว่า long holiday มากกว่าเนาะ long holiday ของทางฝั่ง ยุโรปอเมริกานะครับดังนั้นก็ หลังวันที่ 20 เป็นต้นไปปกติแล้วตลาดจะรู้สึกว่ามันจะซบเซาในทุกๆปีมันจะเป็นแบบนี้นะครับดังนั้นก็ มีโอกาสที่จะ น่าเบื่อ หรือไม่ก็ ตลาดวิ่งไปในทิศทางที่ไม่ได้คาดฝันดังนั้นก็อยากให้ ถ้าเป็นไปได้ก็คงอยากให้เพื่อนๆปิดออเดอร์ทั้งหมดนะครับ ก่อนที่จะถึงปลายปีเนาะเพราะว่าหยุดยาวหลังเปิดปีใหม่มาเราไม่รู้ว่า ระหว่างหยุดมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอาจจะมีปัญหาตอนเปิด วันแรกของปีนะครับซึ่งมันเคยเกิด mini flash crash ไม่ใช่ mini flash crash เป็น flash crash ขนาดใหญ่ กับสกุลเงิน JPY เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับก็ ป้องกันพอร์ตเสียหายนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มี ทบทวนให้ทั้งหมด 4 คู่นะครับผมเอา NZD USD ออกไปเนาะ ก็จะมีทองคำครับมี EUR USD ปอนด์ USD แล้วก็ อันนี้พิมพ์ผิดนิดนึงเนาะ USD JPY นะครับพิมพ์สลับกันไม่เป็นไร โอเคเรามาเริ่มกันที่ทองคำก่อนนะครับ อัปเดตแนวรับแนวต้านจากวันพุธก่อนนะ แนวรับที่แข็งแรงนะครับแนวรับที่สำคัญเลยแหละตัวนี้ครับ1757แล้วก็1724ให้ไว้แค่2แนวเท่านั้นนะครับคิดว่าไม่น่าจะทะลุตรงนี้ไปได้ แนวต้าน1806 1833แล้วก็แนวต้านเดิมเป็น1867 1890นะครับส่วน1920คิดว่าไม่น่าจะถึงนะ ก็ บวกลบ2แนวรับแนวต้านก็น่าจะพอใช้ได้ในสัปดาห์ที่แล้วทองคำยังปรับเป็นไซด์เวย์อยู่ในฐานแคบๆนะครับเพราะว่ายังขาดปัจจัยหนุน รวมถึงปัจจัยลบเข้ามาในตลาดเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ไม่ค่อยมีข่าวเท่าไหร่นะครับมันก็เลย แรงขับเคลื่อนในตลาดก็เลยไม่เยอะแต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะมี FOMC ด้วยในวัน พฤหัสนะครับคืนวันพุธตี 2ดังนั้นสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์ที่ตลาดน่าจะ หวือหวาก่อนที่จะถึงช่วงก่อนคริสต์มาสอีกทีหนึ่งนะนั้นสัปดาห์หน้าเทรดต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ อันนี้คือแนวรับแนวต้านแล้วก็ เทรนตลาดช่วงนี้เป็น Sideway up อยู่ในกรอบ Channel Line สีเขียวตัวนี้นะครับ เป็นกรอบขนาดใหญ่เนาะ ดังนั้นในมุมมองส่วนตัวของผมเองเนี่ย ถ้าสมมุติว่าทองคำสามารถที่จะปิดต่ำกว่า 1757 ได้เนี่ย ทิศทาง sideway up ตัวนี้จะเริ่มมีปัญหานะครับ ตลาดมันจะกลับเป็นทิศลงโดยชัดเจนมากขึ้น ถึงแม้ว่าตอนนี้ก็จะยังมี bearish candlestick ตัวนี้อยู่ ซึ่งบอกให้เห็นว่าทิศทางของตลาดในระยะถัดไปเนี่ยมันจะเป็นขาลง เพียงแต่ว่ามันจะสามารถที่จะ break out 1757 ได้ไหมเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับ หรือจะมีการย่อกลับขึ้นไปก่อน อันนี้ก็ มีความเป็นไปได้ทั้ง 2 อย่างครับ อันนี้คือแนวรับแนวต้านแล้วก็ทิศทางของตลาด ในช่วงนี้นะครับ คราวนี้ indicator ที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยทองคำมัน time frame day 1 มันอยู่ในโซน oversold นะครับ นั่นหมายความว่าเขามีโอกาสที่จะปรับฐาน rebound กลับขึ้นไปได้ มีโอกาสนะ แล้วก็ใน time frame 4 ชั่วโมง เราไปดูที่ time frame 4 ชั่วโมงว่าเราเห็นอะไรนะครับ ในกรอบ time frame 4 ชั่วโมงมันเป็น sideway อยู่ 2 สัปดาห์ละ sideway ก็คือ stochastic ก็ overbought oversold overbought oversold มา 2 รอบแล้ว ตอนนี้กำลังจะไต่ขึ้นไปโซน overbought อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือทิศทางของตลาดในกรอบ time frame 4 ชั่วโมง ทีนี้ ใน time frame 4 ชั่วโมง สิ่งที่เราเห็นแล้ว 1 ครั้งตรงนี้ก็คือ classic divergence ตัวนี้นะครับ ครั้งที่ 1 เนาะ ส่วนตัวนี้มันเป็นการยก low เป็น higher low ครั้งที่ 1 นั้นก็หมายความว่า ทิศทางของตลาดก็ยังมีโอกาสที่จะ sideway up ปรับฐานขึ้น ถ้าตราบใดที่เขายังไม่ break out แถวๆนี้ลงมาได้นะ มันก็ยังเป็น sideway up อยู่ คราวนี้เราลองขยับ time frame ลงไปที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ สัปดาห์หน้าในช่วงต้นสัปดาห์คงตลาดคงเป็น sideway ต่อเนื่อง จนกว่ามติประชุมของ FOMC จะออกมาในคืนวันพุธนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าแนวรับแนวต้านในช่วงวันจันทร์วันอังคารวันพุธเนี่ยน่าจะอยู่แถวแถว1757 กับ 1806 ไม่น่าจะหลุดกรอบนี้ ทิศทางตลาดจะชัดเจนตอนที่คุณพาเวลออกมาในคืนวันพุธ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องจับตาก็คือ ตัว วงเงินในการทำ taper ครับ กับระยะเวลาในการทำ taper เนี่ย มันจะสั้นลงไหม วงเงินจะเพิ่มไหม ถ้าวงเงินเพิ่มขึ้น ก็หมายความว่าที่ ระยะเวลาในการทำ taper ของเขาจะสั้นลง มันจะหนุนให้กับดอลลาร์แล้วก็ไปกดดันราคาทองคำให้ กลับตัวเป็นขาลงอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เขามี bearish ตัวนี้มารอบหนึ่งแล้วนะครับ ดังนั้นก็ ถ้าจะรอความชัดเจนเพื่อนๆรอความชัดเจนในช่วงวันพฤหัสที่คุณพาเวลก็พูดจบไปแล้วนะครับ ทิศทางของตลาดจะชัดเจนมากขึ้นนะครับสำหรับทองคำเนาะ ส่วน Indicator ตอนนี้มันบอกอะไรเรานะครับ ในทางเทคนิคเนี่ยตอนนี้มันมี divergence เกิดขึ้นแล้ว 1 ครั้งก็คือตรงนี้ในกรอบ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ส่วนในกรอบ time frame day 1 ถ้าเราดูที่ day 1 ตัวเนี้ย โอกาสที่จะเห็น divergence ใน time frame day 1 ช่วงนี้น่าจะยังไม่มีในสัปดาห์หน้าน่าจะยังไม่มี แต่ถ้าจะมีโอกาสเป็นไปได้ก็คือในกรอบ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย อาจจะได้เห็น ถ้าสมมุติว่าทิศทางของคุณพาเวลแกมองว่าการทำ taper จะต้องเพิ่มวงเงินเนี่ย ทองคำมันจะโดนตบลงมานะครับ ซึ่งอาจจะทะลุ 1757 แล้วก็ปิดต่ำกว่านี้ก็ได้ ซึ่งถ้าเขาปิดต่ำกว่านี้เนี่ยแปลว่าการ rebound กลับขึ้นไปของเขาเนี่ยมันจะลงต่อนะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆจะเข้าซื้อเข้าขายเนี่ยผมมองว่า ก็อยู่ในโซน sideway หรือไม่ก็ แนวต้านที่สำคัญถ้า จะตามเทรนขาลงตัวนี้นะครับ ปกติก็ ประมาณ 38.2 ตรงนี้ได้ ประมาณ 1,806 นะครับ มีแนวต้านเล็กๆที่ผมไม่ได้เขียนไว้เนี่ยก็คือที่ Fibo 50.0 ของ Minor Swing ขาลงตัวนี้นะครับที่ประมาณ 1,820 อันนี้เนาะแต่ว่ามันเป็นแนวต้านที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ถ้าเขาทะลุ 1806 มาได้ก็ แนวต้านที่น่าสนใจมันจะเป็นตัวนี้ครับ Fibo 61.8 ประมาณ 1833 จะน่าสนใจกว่า 1820 นะครับ ส่วน ถ้า Order Buy จะรอตรงไหน ถ้าเป็น Order Buy เนี่ยอยากให้รอ Divergence ใน Time Frame 4 ชั่วโมง อีกทีหนึ่งก็ได้นะ คือถ้าเขาสามารถที่จะ break out 1757 ลงมาได้เนี่ยเพื่อนๆมารอที่นี่ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะ1724 ครับ แถวๆนี้แหละครับ น่าจะสามารถย่อกลับขึ้นไปได้นะดังนั้น ก็ดูโมเมนตัมของตลาดด้วยนะครับ เวลาเทรดตามแนวรับแนวต้าน คราวนี้เป็น EURUSD นะครับ แนวรับแนวต้านของ EURUSD ที่ให้ไว้ยังเหมือนเดิมนะครับ แนวต้านแรก 1.143 เดี๋ยวจะอธิบายทีว่ามันน่าสนใจยังไงนะครับ แล้วก็ 1.1599 หรือจะมา 1.16 นะครับ 1.1726 ก็คิดว่าไม่น่าจะถึง ก็ให้ไว้เผื่อในอนาคต ส่วนแนวรับผมให้แนวเดียวเลยนะ 1.100 ประมาณนี้นะครับ ถ้ามาถึงตรงนี้ได้นี่ถือว่าสุดยอดมากเลยในปีนี้ อันนี้คือแนวรับแนวต้าน คราวนี้มาดูโอกาสในการเข้าซื้อเข้าขาย ทิศทางของตลาดตอนนี้มันยังเป็น sideway ในกรอบ time frame day 1นะผมมองว่าขาขึ้นไม่ค่อยมีแรงนะครับ แต่มีโอกาสขึ้นต่อได้ไหมขึ้นต่อได้นะ เพราะว่า เราจะเห็นตัว candlestick สีเขียวตัวนี้หนึ่งแท่งมาแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาจะย้อนกลับขึ้นไปได้ข้างบน คราวนี้ แนวต้านที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆจะเปิด sell นะ เอากรณี sell ก่อนนะ ถ้าไม่ถึงตรงนี้ไม่ควรเปิดนะครับ เรากาง Fibo เลยนะครับแนวแรกคือแนวนี้นะสวิงล่าสุด ที่ชัดที่สุดขาลงล่าสุดของเขาตัวนี้นะครับ กับ major swing นี้ ลากลงนะครับ จากข้างบนลงข้างล่างเนาะ นั้น หาแนวที่เขามี confluence กันเยอะที่สุดนะครับ ซึ่ง แนวแรกที่น่าสนใจเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้ครับ 1.143 นะ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็น Fibo เท่าไหร่ Fibo 50.0 ของ minor swing ลงตัวนี้ล่าสุดของเขา กับ major swing ตัวนี้เป็น Fibo 38.0 มันซ้อนทับกันพอดีนะครับ อันนี้คือแนวที่ 1 ที่น่าสนใจสำหรับเปิด sell นะ แนวที่ 2 ตรงนี้เลยครับ ถ้าทะลุ 1.143 มาได้เนี่ยมารอที่นี่เลย 1.1599 หรือประมาณ 1.16 นะครับ ซึ่ง ส่วนนี้ก็คือ Fibo 78.6 กับ Fibo 38.2 78.6 ของ Minor Swing เล็กตัวนี้แล้วก็ 38.2 ของ Major Swing ขาลงล่าสุดของเขาตัวนี้นะครับ ซึ่ง 2 แนวนี้เป็นแนวต้านที่แข็งแรง อันนี้พิจารณาได้เนาะ ประกอบกับจะต้องดูเทียบกับ Stochastic ด้วยนะครับ ตอนนี้ใน Time Frame Day 1 เนี่ย เขาไต่ขึ้นมาข้างบนละ เกือบเกือบจะถึง Overbought แล้วนะ ทีนี้ถ้าเราเห็นตัวนี้เรามองว่า ราคามันยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ เป็น sideway up ที่อืดมาก แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่เขายังขึ้นอืดๆอย่างนี้นะ แล้วก็ stochastic ขึ้นไปโซน overbought นะครับ เหมือนคล้ายๆอย่างนี้นะ เพื่อนๆให้ระวังเขาจะโดนตบลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า ใน time frame day 1 เนี่ย divergence มันยังไม่มา ดังนั้นถ้าเขา sideway up ขึ้นแบบนี้เนี่ย เขาโดนตบลงมาอีกรอบนึงเนี่ย ตรงนี้จะกลายเป็น classic divergence ใน time frame day 1 ทันทีเลยนะครับ ซึ่ง โอกาสที่จะโดนตบเนี่ยมันก็คงอยู่ ถ้าขึ้นถึง 1.143 ได้ก็ ถือว่าหนักหนาพอสมควร แต่ว่าถ้าสมมุติมันมี bullish candlestick สีเขียวๆต่อเนื่องเนี่ย ไม่ต้องมารอที่ 1.143 นะครับ ไปรอนี่เลย 1.16 ก่อนที่จะเปิด sell ตามเทรนใหญ่ตัวนี้นะ ขาลง เพราะมองว่า Classic Divergence ใน Time Frame Day 1 มันยังไม่มา มันยังมีโอกาสที่จะโดนทุบได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนขา buy นะครับ ขา buy ถ้า เพื่อนๆที่ไม่ได้เข้า โซนนี้ที่เขาผ่านมาแล้วนะ ก็คือ ตอนนี้เขาสามารถที่จะยก Higher Low ได้ 1 ครั้งนะครับนั้นก็มีมองว่า มีโอกาสที่จะ Sideway up ขึ้นต่อได้นะ ขา buy ก็ถ้าถือออเดอร์แล้วก็ Trailing Stop ให้ดีนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าใน Time Frame Day 1 Sideway up อย่างนี้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าถ้า Time Frame Day 1 Stochastic มันเริ่มถึงโซน Overbought เนี่ย ให้พิจารณาปิดกำไร ได้ เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะโดนทุบลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ชัดเจนอีกทีนึงเนี่ยก็ไปดู time frame ที่เล็กหน่อย เช่น time frame 1 ชั่วโมง อย่างนี้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆเห็น เริ่มเห็น Classic Divergence ใน time frame 1 ชั่วโมงมันมาเนี่ยอย่างสมมุติว่าตัวนี้มัน ดีดแล้วก็ทำ new high ทะลุนี่ไปได้เนี่ย แล้วมันทิ้ง divergence เอาไว้อย่างนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่ divergence เริ่มมาเนี่ยขา buy ที่เข้าข้างล่างเนี่ยก็พิจารณาดูเรื่องของกำไรกับ stop loss ได้เลยนะ อันนี้คือ ขา buy นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ชัดที่สุดเนี่ยดูที่ time frame 4 ชั่วโมงก็ได้นะ ถ้าไม่ใช่ 1 ชั่วโมงนะครับ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย ทิศทาง ของโอกาสเกิด divergence มันยังไม่มานะครับ ก็ยังพอสบายใจขา buy ได้อยู่ แต่ว่า ในกรอบ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในระยะเวลาใกล้ๆนี้แล้วก็ขอให้ ระมัดระวังสำหรับขา buy ในช่วงนี้ด้วยนะ ซึ่ง ถ้าจะ รอ buy เพื่อเก็บ RR ยาวๆ ผมมองว่าอยากให้เพื่อนๆรอ Classic Divergence ในกรอบ Time Frame Day 1 ครับ ใจเย็นๆ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เกิดภายใน 2 สัปดาห์นี้ก็ได้นะ มันอาจจะไปเกิดหลังปีใหม่ก็ได้นะครับ นี่เนาะ ถ้าเขาไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ Stochastic วิ่งขึ้นข้างบน ไปชนแนวต้านอาจจะเป็น 1.143 หรือ 1.16 เนี่ย ถ้าเขาโดนแบบทุบแบบคมๆ แดงๆ ลงมาอีกรอบนึงเนี่ย เราจะได้ divergence ใน time frame day 1 นะครับ ซึ่งตำแหน่งที่มีโอกาสที่จะเกิด divergence เนี่ย ตอนนี้ก็ยังให้ความชัดเจนไม่ได้นะ แต่ว่าเมื่อถึงเวลานั้นก็เดี๋ยวมาทบทวนกันอีกทีหนึ่ง ว่าตำแหน่งที่น่าสนใจสำหรับแนวรับข้างล่าง อาจจะไม่ถึง 1.10 นะครับ เราจะมาดูว่า มีโอกาสเกิด Classic Divergence ใน Time Frame Day 1 ที่ตรงไหน เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีเนาะ คราวนี้มาดู GBP USD นะครับ GBP USD ในกรอบ Time Frame Day 1 แนวรับแนวต้านยัง เหมือนเดิม 1.315 นี่เป็นแนวต้านเป็นแนวรับที่ใช้งานไปแล้วก็ยังค้างไว้ให้อยู่นะครับ ถัดไปเป็น 1.300 ถ้าทะลุตัวนี้ลงมาได้ก็นี่เลยครับ 1.28 เนาะอันนี้คือแนวรับให้ไว้ 3 แนวแต่ว่า น่าจะได้ใช้ไม่หมดนะครับส่วนแนวต้านแรกที่ให้ไว้เลย 1.342 ไกลหน่อยนะครับอันนี้เป็นกรอบใหญ่เนาะกรอบ time frame day 1 นะครับ แล้วก็ 1.357 1.3698 นะครับให้ไว้ 3 แนว คราวนี้ แนวต้านเล็กๆตรงนี้ก็มีนะถ้าเพื่อนๆอยากจะทราบเนี่ยก็เรา resize ลงนิดนึง แล้ว ดูที่ time frame อะไรดี time frame day 1 ตัวนี้ถ้าจะหาแนว ต้านเล็กๆนะครับ นี่มีแนวนี้อีกแนวหนึ่งนะ 23.6 นะครับประมาณ 1.33 อันนี้อีกแนวหนึ่งแต่ว่าผมไม่ได้ให้ไว้เพราะผมว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ส่วนแนวที่น่าสนใจจริงๆด่านแรกเลยนะที่น่าสนใจคือด่านนี้ครับ 1.342 เพราะว่า มันเป็น confluence กันด้วยนะครับระหว่างตัว เอา major swing ขาลงล่าสุดตัวนี้ นะ กับ minor swing ล่าสุดตัวนี้นะครับ ด่านที่แข็งแรงด่านแรกเนี่ย ที่น่าจะ test ครั้งแรกแล้วไม่น่าจะผ่านก็คือ 1.342 นะครับ confluence กันระหว่าง Fibo 38.2 กับ 23.6 38.2 ของ minor swing นี้ กับ 23.6 ของ major swing ตัวนี้ด่านที่ 1 นะด่านที่ 2 ที่ดูแล้ว น่าสนใจคือ ด่านนี้ครับ 1.3576 อันนี้จะเป็น Fibo 38.2 ของ Major Swing ขาลงกับ Fibo 61.8 ของ Minor Swing ล่าสุดของเขาตัวนี้นะครับ อันนี้คือด่านที่ 2 ที่แข็งแรงนะ ด่านที่ 3 ที่แข็งแรงมากเช่นเดียวกันก็คือ 1.3698 หรือประมาณ 1.37 ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็น confluence กันระหว่าง Fibo 78.6 กับ 50.0 ส่วนด่านอื่นๆผมมองว่ามันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ อย่างด่าน 50.0 ก็ใช้ได้ไหมใช้ได้นะ เพียงแต่ว่าอาจจะแข็งแรงสู้ตรงที่ผมเขียนไว้ให้ไม่ได้นะครับ คราวนี้มุมมองสำหรับ GBP USD ตอนนี้เราจะหาโอกาสเข้าซื้อมากกว่าเข้าขายนะ เหมือนกับ EUR USD นะครับ คราวนี้สัญญาณซื้อมาหรือยังนะครับ ถ้าเราดู วันศุกร์ที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นตัว candlestick สีเขียวตัวนี้ใน time frame day 1 เต็มแท่งนะครับนั่นหมายความว่าเขามีโอกาสที่จะ rebound ย้อนกลับขึ้นไปได้อีกนะ อันนี้คือ มุมมองทางด้านเทคนิคนะครับ คราวนี้ถ้าเพื่อนๆจะเข้าซื้อ ในช่วงนี้เนี่ยถ้าไม่ได้เข้าตรง 1.315 แนวรับที่ให้ไว้ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย เราควรจะทำยังไงนะครับ อันนี้ก็เคยแชร์เทคนิคตัวนี้ให้เพื่อนๆไป หลายรอบแล้วเนาะไปดูที่ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราจะเข้า buy นะ ดู 2 แบบนะครับ อันนี้ อย่างที่ 1 ก็คือดูเส้น trend line สีเขียวตัวนี้เป็น guideline เนาะตัวที่ 2 คือดู Fibonacci level นะครับ ซึ่งปกติถ้าเราจะ ตามเทรนขาขึ้น ตัวนี้เนี่ย เราจะต้องรอให้เขาย่อก่อน ซึ่งตำแหน่งที่น่าสนใจเวลารอย่อก็จะมีอยู่ 3 ตำแหน่งนะครับ ก็คือ ด่านแรกคือ Fibo 38.2 ประมาณ 1.323 นะครับ แล้วก็ Fibo 50.0 ประมาณ 1.321 กับ Fibo 61.8 ประมาณ 1.32 แต่ว่าแนวที่สวยที่สุดในมุมมองผมนะ ถ้าเขาสามารถที่จะย่อลงมาได้นะ ก็คือ Fibo 61.8 นะครับ ประมาณ 1.32 เพราะว่า มันมีโอกาสที่เราจะ สัมผัสเส้น trend line ตัวนี้ด้วยกับ Fibo level นะครับ ก็น่าจะเป็นแนวที่สวยถ้าเขาจะ ใจดีลงมารับเรานะครับ แล้วก็อันนี้คือดู candlestick กับ trend line เนาะส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะต้องดูประกอบกันก็คือตัว stochastic ใน time frame H1 นะครับ 1 ชั่วโมงนะ ควรจะลงมาถึงโซน oversold นะครับ oversold เนาะส่วน MACD มันก็จะเกลี่ยๆแบบนี้แหละ นะให้รอประมาณแถวๆนี้นะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะ แต่ถ้ามัน oversold ของตัว stochastic มันถึงประมาณ 50.0 ก็พอพิจารณาเข้าได้นะการแต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าเราจะเข้า 38.2 50.0 หรือ 61.8 ก็ manage เรื่องของ stop loss ให้ดีนะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะ ถ้าสมมติว่าเราเข้าไปแล้วแล้วราคามันยัง sideway up ขึ้นแบบอืดๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆเห็น time frame day 1 มัน stochastic มันขึ้นไป overbought เนี่ย ให้พิจารณาปิดกำไรไปก่อนได้เลย หรือ trailing stop loss ให้ดีนะครับ แต่ถ้าเขาเป็นแท่งเขียวยาวๆ อย่างนี้ก็สบายใจได้เลย เพราะว่ามันยังไม่มีโอกาสที่จะเห็น divergence ใน time frame 4 ชั่วโมง ก็ยังพอถือออเดอร์ขา buy ได้อยู่นะ อันนี้คือขา buy นะครับ ส่วนขา sell ขา sell ถ้าจะให้ดีที่สุดต้องรอประมาณไหน ในมุมมองของผมเนี่ย อย่างน้อยที่สุดนะครับ รอที่ 38.2 เนาะด่านแรกที่พูดถึงเมื่อกี้นี่แหละ ประมาณ 1.342 อันนี้คือด่านแรกนะครับ ถ้าจะเปิด sell แบบได้ RR ไม่น่าเกลียดก็น่าจะประมาณแถวๆนี้นะครับ ส่วนอีกด่านหนึ่งถ้าเพื่อนๆใจร้อนขา sell ก็ 23.6 ตรงนี้ก็พอได้เพียงแต่ว่า ด่าน 23.6 มันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ 23.6 เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวดูราคาแป๊บหนึ่ง ประมาณ 1.33 อันนี้คือด่านแรกนะครับ คิดว่าน่าจะมีการย่อเพียงแต่ว่าจะย่อเพื่อปรับฐานแล้วไปต่อหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ ก็คือชนแล้วอาจจะมีการย่อปรับฐานแล้วก็ไปต่ออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรา มาถึงแล้วเดี๋ยวมาดู price action ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้กันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะสนับสนุนให้เข้า buy GBP USD แต่ว่าโดยเทรนใหญ่ของตลาดมันเป็นขาลง อันนี้ให้เพื่อนๆเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ดังนั้นการเข้าซื้อตรงนี้มันจะเป็นการเข้าซื้อในระยะสั้นเพื่อ มองว่าเขาน่าจะปรับฐาน rebound กลับขึ้นไปข้างบนนะครับ ก่อนที่จะโดนตบลงมาใหม่นะ แล้วดังนั้นถ้าจะเข้าซื้อไปแล้วเนี่ย สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเมื่อ time frame day 1เนี่ยตัว stochastic ขึ้นไปโซน overbought เมื่อไหร่ ก็ให้พิจารณา trailing stop loss หรือไม่ก็ปิดกำไรได้เลยนะครับ เพราะว่าทิศทางของตลาดเขาเป็นขาลงในกรอบใหญ่ ๆ ตัวนี้นะครับ คราวนี้มาดูคู่สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ USD JPY นะครับ โดยเทรนตลาดของ USD JPY ในระยะสั้นระยะกลางมองว่ามันยังเป็น เริ่มจะเป็นขาลงนะครับ จาก bearish candlestick ตัวใหญ่ตัวนี้นะ แต่ว่าถ้ายังไม่ได้เข้า sell เนี่ยเดี๋ยว จะมาแนะนำกันอีกทีว่าน่าจะรอประมาณตรงไหนนะครับ อัปเดตแนวรับแนวต้านก่อน เนื่องจากมันเป็นกรอบ time frame ใหญ่เนี่ยแนวรับแนวต้านผมยังเหมือนเดิมกับช่วงที่อัปเดตให้วันพุธนะครับ แนวรับแรกที่เขาจะต้องทะลุผ่านให้ได้จาก bearish candlestick ตัวนี้เนี่ยก็คือ 112.47 อันนี้คือแนวแรกนะครับ แนวถัดไปเป็น 110.582 แล้วก็ 109.056 อันนี้เป็น major swing ขนาดใหญ่นะครับ แนวรับแนวต้านที่ให้ไว้เป็นแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงทั้งนั้นนะครับ แนวต้านแรก 114.026 แล้วก็ high เดิมไม่นับเนาะลบออกไปแล้วนะครับ ถ้าทะลุ high เดิมไปได้ตัวถัดไปคือ 116.726 ซึ่งคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้คืออัปเดตแนวรับแนวต้านให้ก่อน ตอนนี้ ตัวที่มาของแนวรับแนวต้านเนี่ย ก็ผมใช้ Major Swing ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ เพิ่งเข้ามาดูยังไม่ทราบเนาะ แนวแรกก็คือ Fibo 23.6 นะครับ 112.47 ซึ่งเขา test ไปแล้วนะ test ครั้งแรกไปแล้วแต่ว่าไม่ผ่านนะครับ ก็ rebound กลับขึ้นไป แนวที่ 2 เป็น Fibo 38.2 แนวที่ 3 เป็น Fibo 50.0 อันนี้คือที่มาของแนวรับนะครับ ส่วนแนวต้านที่ขีดไว้ให้เนี่ย ใช้ minor swing ตัวนี้ ใช้ตัวนี้เลย ขยายให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ minor swing ตัวนี้เนาะ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ถ้าตอนนี้ถ้าเพื่อนๆจะเข้า sell เนี่ย จะต้องรอที่ไหน จริงๆ ด่านแรกที่ น่าสนใจก็คือ Fibo 50.0 นะครับ ประมาณ 114.026 ประมาณนี้เนาะด่านแรกนะครับ ด่านที่2 Fibo 61.8 114.38 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด่านสุดท้าย Fibo 78.6 ประมาณ 114.88 ถามว่าด่านไหนที่มันน่าสนใจ เนื่องจากสภาวะตลาดตอนนี้ในกรอบ time frame 4 ชั่วโมงมันเป็น sideway แบบนี้ อยู่ แล้วก็มี overbought ลงมา oversold อย่างนี้นะครับ ก็ ยังมีโอกาสขึ้นไป overbought ได้อีกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าสมมุติตลาดยังเป็น sideway อย่างนี้อยู่เนี่ย การดูความชัดเจนในกรอบ time frame 4 ชั่วโมงอาจจะไม่ชัดนะครับ ให้เพื่อนๆขยับไปดูที่ time frame day 1 ถ้าเขายัง sideway up อย่างนี้อยู่นะ อย่างนี้นะครับ คล้ายๆกับเขียวแดงเขียวแดงสลับขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ ถ้าจะสวยที่สุดเนี่ยก็คือ time frame day 1 ขึ้นมา overbought ถ้า sideway ถ้ายัง sideway อยู่อย่างนี้อยู่นะนั้นแนวที่น่าสนใจมันอาจจะกลายเป็น Fibo 61.8 หรือ 78.6 ก็ได้นะครับ อันนี้ต้องใจเย็นๆดูตลาดไปเรื่อยๆนะ แต่ ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่เขาจะโดนตบเนี่ยที่ Fibo 50.0 ความเป็นไปได้ในกรณีที่จะโดนตบที่ 50.0 มันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าไม่ได้ดูที่ time frame day 1 นะ มันจะกลายเป็น time frame 4 ชั่วโมงแทนครับ ก็คือ ตัว stochastic ใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย มันจะขยับขึ้นไป overbought แทน อย่างนี้นะครับ ขึ้นไป overbought แทน แต่ว่า ตัว stochastic ใน time frame day 1 เนี่ยอาจจะยังไม่ถึง overbought นะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็มีโอกาสโดนตบที่ 50.0 ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าเพื่อนๆจะเข้าที่ 50.0 หรือ 61.8 เนี่ย เรื่องของการ manage stop loss เป็นเรื่องที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดนะครับ ส่วนขา buy นะครับ ขา buy ช่วงนี้มันอยู่ปลายยอดแล้วไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะติดดอยหนาวกันซะเปล่าในช่วงปีใหม่ ก็อย่างน้อยที่สุดขา buy ที่อยากจะแนะนำก็คือให้เขาย่อลงมาถึง ประมาณนี้ครับ ด่านแรกเนาะ ด่านแรกมันถึงแล้วนะ อย่าเพิ่งเข้านะครับ ถ้ามันถึงแล้วเราจะไม่ใช้ซ้ำเราจะมารอที่ด่านถัดไปนะถ้าจะเข้า buy นะครับ ด่านแรกที่เขา test ไปแล้วคือ 112.47 อันนี้มี test ไปแล้ว 1 ครั้งก็ประมาณ 12.5 ก็มีแนวโน้มที่จะทะลุได้นะ ขาลงนะครับงั้นขา buy ด่านแรกที่น่าสนใจก็คือ 110.582 นะครับเพราะว่าด่านนี้เนี่ยมันจะเป็น confluence กันที่ minor swing ตัวนี้ครับ Fibo 78.6 แล้วก็ ตัว major swing ตัวนี้ ที่ผมลากไว้ ตัวนี้ครับ อันนี้เนาะ 78.6 กับ 38.2 ดังนั้นถ้าปกติถ้าเขาจะ ลงย่อหรือขึ้นย่อเนี่ย ด่านที่เขาจะต้อง test ก็จะเป็นตาม Fibo number ตัวนี้แหละครับนั้นด่าน 23.6 เนี่ยเขา test ไปแล้วที่ 112.5 เนี่ย test ไปแล้วเราจะไม่ test เราจะไม่ใช้ซ้ำ เราจะมารอที่ด่านถัดไปคือ 38.2 ประมาณ 110.58 นะครับถ้าจะเข้า buy ใจเย็นรอตรงนี้ได้เลยนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนมาเข้าแถวนี้นะเดี๋ยวจะติดดอยกันนะครับ ก็วันนี้จบแล้ว4คู่เงินนะครับใช้เวลาค่อนข้างละเอียดพอสมควรนะครับ เทคนิควิเคราะห์ตัวนี้เพื่อนๆสามารถนำไป apply ใช้กับเทคนิคของตัวเองได้นะครับเพราะผมดูแล้วมัน การหาแนวรับแนวต้านด้วยวิธีที่ผมใช้มันค่อนข้างจะ แม่นยำนะครับส่วนการเข้าซื้อเข้าขาย ถ้าจะปลอดภัยก็คือเทรนด์มันจะเริ่มเปลี่ยนเมื่อ Classic Divergence มันเริ่มมาถ้า Classic Divergence มันยังไม่มาเนี่ย เทรนด์ตลาดมันจะยังไม่เกิดการกลับตัวหรือเกิดการย่อตัวนะครับดังนั้นก็ ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งแล้วก็ใช้ควบคู่กับตัว Stochastic ไปด้วยจะทำให้ความแม่นยำในการเทรดมันสูงขึ้นนะครับก็สัปดาห์นี้ก็คงจบประมาณเท่านี้แหละเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ทิ้งกันไว้ใต้คลิปนะครับ ก็คงเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ก็สวัสดีครับ